มามาพี่น้องมากินมื้อนี้เมนูไข่ ไข่เป็ดเวียดนามแซ่บๆ มันบ่คาวเด้พี่น้องพี่น้องทักมาว่าคาวบ่บ่คาว นัวๆบอกกันแล้ว กินน้ำได้เลยกินน้ำไข่ได้เลย หน่วยไข่กะหน่วยใหญ่ไอ้แตนไปคัด มาพิเศษ ใหญ่บ่พี่น้อง ไปรับจากมือฟาร์มมาเลย ไอ้แตนกะสิพากินล่ะ ไข่ห่างๆมันก็เป็นลูก เป็นลูกพอ จะจ้ำกินกับไอ้ เกลือพริกไทย แซ่บพี่น้องแซ่บ กินกับผักแพรว ผักแพรว น้ำจิ้มก็คือเกลือพริกไทย ก็ดี มันก็มีเมนูหลายอย่างนั่นแต่ว่าเน้นๆก็คือไข่ เป็ดเวียดนาม ก็มีส้มตำนำ คันพ่อแม่พี่น้องสนใจ ก็สั่งยายแต๋นแซบนัวมาเลย สั่งมื้อใดก็ได้ทุกมื้อ จะหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง